วันนี้ทุก
มาแม่เออมาแล้ว
<laughs>
เร็วๆหน่อย
วันนี้เราจะพามาทุ่งนานะคะ นี่ มากินข้าวนา
แม่ละ สบายเลยย่างว่าเมื่อย
<laughs>
ง่าย โอ้ยนี่แหละมันช่วยหน้าเท่าหลังก็ได้อยู่
หายใจกับบ่ทันครับ
เถียงนา
พิษแล้ว นาเถียงนา
<laughs>
เถียงนาบ้านเรา
เถียงนาน้อย
หน้าบ้านเก่านี่แหละ โอ้ นอนอยู่นี่กินอยู่นี่เลย
เกี่ยวอีพอดิ
พูน
เอามา
โซลาร์เซลล์ ผู้ โซลาร์เซลล์ โอ้ ฮะ <laughs> ก็เลอป่า ก็เลอป่า
นี่เยอะแยะ
นี่ป่า
เยอะอยู่ อยู่ข้างล่าง
โอ้ยมีห้อยน้ำ อันดิ
โหปลาคอน้อยก็เพียบ
เออไปงมเด้
ไม่ไม่ไม่ พี่ไม่เคยงมปลา
<laughs>
ไป
ปลาเพียบเลย
อยู่นู้นยิ่งเยอะนั่นปลาคอน้อยอ่ะ
นาปีนาปัง นาปังนาปี
กินได้บ่เบียร์กินเหล้าบ่ไว้
อาหารเดบ่ได้เฮ็ดดอกอาหารของกระเจ้าอ่ะ
ก็เลย
น่ะ
นี่
เออ
ท่านนี่พรขั้นละหันว่าเดี๋ยวค่ายหันละน้ำเราพอ
อ๋อ
พอได้เงินพอได้ซักซื้อหันเครื่องกลางหันบ่อนึง
บัง
กะโลดิ
บ่เจอ
โมเดิร์นเพิ่นว่าโมเดิร์นเนาะ
ผมเบิด ห้องเดียว
โอ้โหสสสไตล์โมเดิร์น
สมมติถ้าดูดน้ำได้สมมติ
โมเดิร์นเออ
เ
เออโม
เดิร์น
ออ
เดิร์นนะเดซันทูเตอร์
โมเดิร์น
บ่
เนี่ย
เดินหมูเดินหมู
บ่บ่ บ่บ่
ขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย
บ่ได้คิดก่อนนะ
นี่ที่นอนเรานะคะ ตื่นเช้าแล้ววันนี้ กี่โมงหกโมง ไป หนาวมาก บรรยากาศ ที่บ้าน หกโมงเช้า นั่งพิงไฟ
มีข้าว
เออวีข้าว นี่ ฟรึบ อืม ข้าวเหนียวร้อนๆมีกรุบ
เป็นที่ได้
<laughs> นี่ ยายจะวีข้าวแล้วเด้อ นี่นี่เห็นไหมนี่ วีข้าวแบบบ้านนอก
เขา เขาก็บ่ดับเลย วัดอะไร
นี่เห็นไหม <laughs> ชึบ หมด <laughs>
บ่ปานใดเนาะ อากาศ
ข้าวเย็นนะคะ ข้าวเย็นก็จะแบ่งออกต่างหาก
มากินมื้อนี้
ข้าวเย็นก็จะแบ่งออกต่างหาก
มื้อเขาว่าโอ้ยทางนี้
ข้าวมื้อเดี๋ยวนี้เลยป่านนี้จะได้กินข้าวมื้อ
ได้บ่ห่วง อ่ะ ปิดหลายมื้อ สามแบบ ข้ามากอะบ่เห็นแล้ว
วีเข้าวีเข้า
กินหยังนั่นกินหมูกินหมู กินหมูกระทะ
มันยืดยานหมดแล้วเนี่ย ทำไมต้องหยุดอ่ะ
นี่ไงแม่ถ่ายวิดีโออยู่นี่ไงยายเอาข้าวใส่กระติบข้าวนี่ เห็นไหมนี่ เนี่ยกึบ กึบ <laughs> เอาข้าวเย็นเสื้อทางหน้าปะเนี่ย
เออ
<laughs> ข้าวกินข้าวเย็นก่อนเนาะ
มื้อนี้มีหยังบ่ได้ปลูกหยัง
เออ ไปกินข้าวเย็นก่อนแล้วสิ
ไอ้หน้าไอ้แดงเขามีน้ำเนาะ เพราะว่าไปเบิ่งทั้งไอ้แดงไอ้ค้อนอยู่หั่น มีโซลาร์เซลล์เนาะน้ำบ่ได้มา
เสร็จเรียบร้อย แตนบาย
อย่างอ้วน
ควยตู้อันนี้ควยตู้
โอ้ยโต
อันนี้เด้ควยเตอร์นี่
คุยมากคุยเต
ควยตี
กวยจู
เออควยตู้
คุยต้วย
นี่เรามานา เบิดแล้ว
นิวอันนี้ไปเด้อ
เบิดแล้วอ่ะ
อืม
ไป
ไปกันแล้ว
พูดดิ
พู
เร็วแม่มอง
โอ้ย ร้อน มานาทุ่งนา มอด
ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เออ เนี่ยฟังก่อน
ขึ้นไปสิ
โอ๊ย
ร้านใดชุมแสง
แตก
ก็มีร้านเดียวอะครับร้านในก่อนเข้าตลาด
อันนามปัทเยปฏิเทเทธา
เอาที่นะ
หนึ่ง
เอาบอกให้ล้างมือก่อน
แป๊บนึงดิโอ้
จะจับทำไมเราเอาเททิ้งก็ล้าง
ขี้มูเพราะว่าเต็มมือขี้มู
นั่นแหละ
มันนี่สิวขึ้นเลย
จะได้สะอาดสะอ้าน
โอ้
รัดนั่งเลยแม่ มันเจอกันเลย
น้ำกินเย็น
องุ่นมาอะไร ฮะไม่กลัวไอไอตอเฟืองมันบาดแข้งเหรอ
ถือก็ละนิดนึง
นี่เด็บหัวเพิ่นแน่นสนอันนี้เด็บเมื่อกี้นี่
ชอบกินทำเหรอ
อืม
อะไรก็มีด้ามหมอน
กินข้าวเที่ยงนา
น้ำจีน
ชะแวบชะแวบ
ไป อันนั้น
<laughs> เอาไหมล่ะ
ไม่ยืนแล้วมันกูเห็นตามด้วย
เป็นยังไง
ผมไม่เจ็บเลย
ก็เจ้าเตี้ยเนาะ
อู้เจ็บแท้
เจ็บแท้
เขาสูง
เอามือนวดนวดก่อน
เขาสูงเขาก็โปกตัว
มือนวดนวดก่อนเออหวานเข้าหวานเข้า <laughs> ถ่ายคนว่านเข้าได้ป่ะดิ ครับ
มานาแต่กลัวแดด
สภาพ ได้เอาลาป่า
บ่ ไม่ได้งง
แห
เอาแล้วไม่ได้เห็นเขาเอาบ่
ม
ไม่
อืม
พี่เขาอีแม่ยูเจค่ะ ประมวลที่พวก ลาวสูบน้ำ
อืม
อ้อลงไหม
ดูเหตุการณ์ก่อน ดูสถานการณ์ก่อน เดี๋ยวพ่อจะเละหรือเปล่าอ่ะ
ลงมาจัวไม่ได้
ให้ถือเอง
ไม่จะไปเถียงน้อยเหรอเนี่ย
อืม
ถือเอง
ถ่ายวิดีโออยู่นะเอาลง YouTube
ไป
นี่ไงหน้านายใหญ่จัง ยิ้มด้วยโอเค
เฮ้ยหลบหน่อย ไหนก็หลบดิ ไหนก็ลงมาอยู่ตรงนี้สิ
สวัสดีค่ะ
โอเคเราอยู่ตรงนั้นอ่ะ ลงไหม
งมหาปลา
เอาไหมเฮ้ยปลาด้วยนี่ไง
ใส่เข่งนะหัว
ลงกันนะ
จะไปเข่ง
เออก็ลงสิ
ดึงกางเกงขึ้นด้วย
อืม
เก่งขึ้นนะไปลงไปอยากลงก็ได้
อืม
ลงขึ้นแล้วก็ลงวะ
ลง
มันไม่ลึกท่วมหัวหรอกลูก
โอเค
แค่เข่า ไงไงหอยอันนึงไม่ใช่เหรอ เจชินลงไปเอาให้หน่อยดิ
อุ้ย
ไหน
นู่น
อุ้ยโอ้ปลาเจอปลาแล้วเลย
ดำๆอ่ะ จับจับเลยจับเลย เนี่ยมันโดด
เอออาทิเต้
อะไร
อุ้ยอาทิมี
นี่ไงเจชินมันโดดไปนู่น
ตัวอะไรนี่ หอย
กดไว้ไงไม่รู้เลยควาย
นี่ไงชี้ชี้ตรงนี้ตรงนี้มีปลาด้วยแหละ
เฮ้ยลูกหอย
อืมเอาเลยเอาเลยเอาขึ้นไปกิน
น้ำโคตรเย็น
อาทิได้ปลาแล้ว นี่ไง
อาเซียมาตรงนี้สิเมื่อกี้เราเห็นลูกโอ
หนึ่งตัว
เออเออ
อยู่นู่น
ตามมันไปเลยเจชินมันสุดยอดอยู่แล้วล่ะ
ไม่มีปิงใช่ไหม
ไม่รู้
หนูว่ามีแต่ไม่เป็นไรเราเดี๋ยวค่อยเอาออก
อาทิไปล่องตรงนั้นก็ได้
เอ้ย ไปแล้วพี่ มาทางพี่บ้านนี้ประเภท
เนี่ยเนี่ยอันนี้อยู่ท้องดินหัน
ก็เหลือ
คืออยู่อยู่ท้องดิน อันนี้นี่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 
เอ็นหรอท่านหรอ รักต้นหน้าประเทศ ลาดมาเจ๊
เออเตะยางมา
อยู่ให้เราเต้อยู่ให้เราเต้
ฟ้าว่าฟ้ายาวฟ้า
อยู่นี่แหละ
ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้หัน
มันค่อยทันมันยังใส่ขี้ตมก็บ่ได้
ก็ข้อตัวนี้เราค่อยกลุ่มด้วยดู ดูเตะดูเตะ เบิ้งเบิ้งถอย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 
เนี่ยละแถวหันละ
ไอ้ที่มันจะอยู่ในตมนะตรง มันจะโดน
มันอยู่เหลือประคอสู่หันบ้าน
อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
รับไว้ได้ไหมเจ้าก็ได้ป้านไว้ได้ไหม
อ่ะ อ่ะ จับสิ
ตุกไปพิษอันงมเขาแหละ
ป้า
เจ๊ซองลงสะบ้านนี่ ห่วย
จับนี่นะจับสอง
กายแล้วบ่เหรอ
มันจะดิ้น
อยู่แถวหันละผมว่าตรงกลางหันละอืมบอลเหยียบหันละ คิดว่าเด้อ
วันยังบ่ไปอ่ะ
มันโดดลงบอลหันแหละ
อืม
บางยามอยู่เทิงดินอยู่
นี่เบื่อ
ไม่เห็นหรอ
สู้เละ
ลัดไปแล้วหูน้อยๆหัน
ลาดนี่เหรอ
คุณนะหูน้อยๆตัวคุณนะ น่านะวันอยู่แบบนี้เนาะ
ไหนอาซีได้ไหม
ได้แต่หอย อะไรอย่างเงี้ย
ใช้ความสามารถหน่อยดิ
ไหน
พอได้สบายห่างมันไปที่เด้อ
ปลา
เจซินได้ไหม
ไม่ได้
ยืมของเจ้าเขาแล้วตัวของเจ้าเขาแล้ว
เหรอ
ไม่หอยอย่างเดียวอ่ะ
ไม่เป็นไรหาไปเรื่อยๆ
ตรงนี้เดินไปได้ใช่ไหม
เดินตามร่องน้ำแหละ
อ๋อล่องน้ำเดินได้นะ
ว้าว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  ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เย้ ได้แล้วหนึ่งตัว
โอ้โหบักเอ๊
อ้าวมันก็มองเลย
โอ้โหใหญ่เนาะ
ไม่ทันเป็นละ
ได้แล้วหนึ่งตัวปลาคอ
เอ้ยใหญ่
อ่านที่จังทัน ไปไวขนาด
เอ๊ะเพิ่ม
รู้เปล่าแก้ส่งแปลว่าอะไรลูก
ไม่อะ
ถอดกางเกง
ตัวอะไรอีกแล้วเนี่ย
ไหน
ป่าป่าตาย
ปลาตาย
นี่เอาไปรวมกันเลยสองตัวนั้น
อืม ก็หาปลาเป็นสิลูก
มันหาไม่ได้มันเจอแต่ปลาตายอ่ะ
ไอ้ที่เจอแต่ปลาตายไอ้ที่งู
เราจะพาทุกคนมาดูโซลาร์เซลล์จุดที่หนึ่งนะ ที่ใช้ ปั๊มน้ำขึ้นมาในการทำนาปี เอ้ยไม่ใช่นาปังนะคะ จะมีสองจุดอันนี้คือจุดแรก แล้วก็เราก็จะพาไปดูจุดที่สองนะคะ มีสองจุด ถ้ามีงบก็อาจจะเพิ่มมาอีกสามจุดนะ นี่คือจุดที่สองนะคะ ที่ที่เราเผาเนี่ยคือเราจะทำนาปังกันหมดเลยนะ มาแล้ว
อือฮึ
ได้เยอะป่า
ได้ได้ปลาขอด้วย
ทุกคนตอนนี้เราจะพาทุกคนไปเก็บแมงซอนนะคะ เขาไถนาแล้วมันก็จะขึ้นมานะคะ เราก็จะไปเก็บกัน เวลาสุหลวงไหนเด้อ เก็บเตอ
แมงซอน
พอ ผู้เด้ผู้เด้ผู้เด้
ไปก่อน
อันเด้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  อันเด้อันเด้อันเด้ ผู้เด้ผู้เด้ผู้เด้ เออไม่ได้ไม่ได้ เออเข้าห้อยโผล่โผล่โผล่ เก็บแมงซอนแมงซอน เก็บแมนแมนโว้โว้โว้ไล่ขนาด ผู้ล่าเจ๊เจ๊เจ๊ พ่ออยู่ตรงพ่อพ่อ เก็บแมงกีซอน ยานเขาแมงกีซอน อย่าบีบมันดิมันก็ตายดิ
ฟังหน่อยฟังหน่อย
โอ้มันก็ไปสิลูกดิ ฟ้าบีบจนไส้มันแตกค่ะแตกเนาะ โน่นมันจะขึ้นมาตรงโน้นน่ะ เก็บแมงซ้อน นี่เด้นี่เด้นี่เด้เก็บแล้วมา เออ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  อันนี้ อ๋อมาอันนั้นมือค่อย พวกรถละพวก น่ะ ของเสีย เด้เด้เด้ ผู้สั่ง คน คนสั่งและบัดนี้
จีทินเป็นบ้าบ่จีทินวะ เป็นบ้าจีทิน เป็นยัง เอามาแล้วไปน้อยเจนะฮะน้อย
นี่เด้นี่เด้สองตัว พวกและ อาชีสองตัว
กับพันนี่
มันจะปลาเข่งเหรอ
มันมีอีก
ปลาคอปลาดุกแล้วบ่มีเนาะ
มันจะไปสามตัวอันนี้มันคือนกเป็ดปูอันนี้ เป็นยังอันนี้ก็นกปากไก่
แมงกีซอน
พอมามาไหมมาพอเอ็มมาจับมา เอ็ม มาเอาช่วงบนมนุษย์อ่ะ
ฟ้าที่ขวางไอ้ตัวจิต
ส่งรู้มัน
กัน
ว้าเลื่อมขับข้า
โอ้ผมเอามาจิบจี๊บ
ไอ้นี่ก็มีอยู่ไอ้ขนมจีนนี่เอามาน้ำอยู่
มันกินได้นมจีน จังหน่อยเพิ่น
กินแล้วเขาปุ่น น่ะคือแล้วดอก โอ้
น้ำก็นี่ไงน้ำเปล่า
โอ้ยประเทศสุดเนื้อบุน่าจะจับมันเลย น่าจะเอาไว้เอ็มเอผัด
โอ้ยปลาสลิดควายตูพี่ที่อันนี้ควายแกงมาให้ดิ
เอาน้ำกันเลย
มันตายมัน
น้ำแกงนี่
อยู่ก็น้ำพอตักมานี่เด็
อันนี้น้ำระบัวฮะนะเจ๊
เอานะ
น้ำระบัวเขาก็เอากอกมาไม่ไหม
คนกันฮอดกินเลย
เบิ่งดูมีค่ะ
อันนี้น้ำบัว
มันสะอาดอยู่หรอกนี่มัน
อ่าปะคอหักกันนะจับบ่ฮะ
เดี๋ยวแจ้เราเจอเมียว่ะแล้ว
ต้ม
เยี่ยมหมดจับดูสิ
มันคือ
แมงแมงซ้อน
จับสิ
แมงซ้อน แมงซ้อนจับสิ
มองหันไปพุทธ
เฮ้ย มันยังไม่ตาย
แมงซ้อนไง
เฮ้ยมันจะกระจีอ่ะ
มันไม่ขี่
เฮ้ยมันจะกระจีอ่ะ
นาได้คั่วอยู่หรอกนาฮะ
เฮ้ย
ไปหาอุ้ยนอพูดแล้ว
อาชีลองจับ
อืมจับมาแล้ว
คู่มือนี่
มัน
เป็นนายจะแข่งใส่เรา
มัน ว้า
อุ้ย ไอ้บักฮานี่
น้องไม่ชอบก็
ไปหาที่ฉี่ก่อน
ยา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 
เมียนวางไว้ให้กันอยู่ ที่จำมาเร็วเลยเกมสื่อ
พักผ่อนเลย
ซอน
พักผ่อน
ฮัน ปลาวันนี้มามากิน ปลาขนมใบหั่นมาแล้วเฮียแล้ว
ที่กับ
ว้าเยียนี่
เอาไหมเอาแบบแม่มืออย่างนี้
คุณอ่ะ
ให้เราจับเอา
ต่อได้โอเคไล่ๆสักก้อน
เอาตัว
มันจะจับเอาเหรอมันหล่น
ได้แล้ว
น้ำใสๆก็มี ไม่ใช่มีแต่น้ำขุ่น
น้ำสปอนเซอร์เพื่อน
สอนดิเนาะ ปลาคอจับมาสดๆอ่ะสิ นี่
หนูเห็นอยู่ตรงนั้นอ่ะตอนที่พ่อไปถ่ายเลยด้วยหนูเห็น
เออ ดีน้ำแล้ว มาเข้า
<laughs> ลู่วิ่งลู่วิ่งเว้ย
นั่งกินอยู่เหลือสิไปใช้ เจ้าคนนั่งกินแบบนี้ล่ะ
ดังสติ๊กเสื้อเดียวอะไรนี่
หน้ามีใส่น้ำเป็นบ่ มดแดงมดแดงเออแม่น
ชี้กินไหม
พอดี จังว่ากันดีของเรา ถ้วย กินถ้วยแบ่ง
ถ้วยแป้งวัดหม้อ
ไอตัวนี้มันอะไรนะ
แมงปลาดุกตะกี้
ตัวที่เราจับอ่ะ
กินได้ทั้งตัวเลย
ได้ น้ำต้มปลา
องุ่นองุ่นดูช้อนป้าเพียงให้ดูช้อนหน่อย หันมาอันนี้นะ
กินได้ตัว หากันเมื่อกี้เนี่ยกินทั้งตัวเลย ต้มปลาด้วย
ชี้กินแมงกีซอนดูไหม
กินแล้ว
จิ้มเลยไม่มาจิ้มข้าวให้มันด้วย
องุ่นอย่าไปถ่ายไปแล้วอย่าไปให้เพื่อนดูนะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าบ้านนอก น้องมันเป็นคนบ้านนอกว่ะ
อะไรนะ
นี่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  เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่ถ่าย
ทำให้เบิ่ง ก็ได้เอ้ามันก็ได้ก็แบบนี้ไง แบบนี้ไง
แฟนขนมให้แม่
อืม
ใส่กินเลยปลาก้างเลย
นี่แหละ นี่ตรงนี้กินถ้ามดก็กินได้ มดที่มันกัดเราอ่ะ
มดหนูไม่กิน
โอ้ย
กินกินล้างแค้น ตอนนี้มันกัดน่ะ
ก็ก็ได้
เดี๋ยว
มา หมดเลยลูก
ไม่เตะละ อีลาบุกินเหรออีเม็ดป้อนเข้าเลยไหม
นี่ยัง นี่ยังอันนี้น่ะ
ยัง
มันดำ
อันนี้บอก
ครับนี่นี่
โอ้ย
ขอบนี่ ไม่เป็นไรหรอกลูกเอางุ่นไม่เป็นไรหรอกกินไปเถอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขนมาจะเจเลย
มันไม่มี
บุกินกัน
ปฏิเทปฏิเทเทเท
มือเจ้าของก็ดำพอแหงแล้ว
มือละเด้อปัดนี้ <laughs> มืดตึ๊บ
มืดตึ๊บเลยนะเหียมีเตยมั้ย
ฮัลโหล
กำลังกำลัง
เดี๋ยวถ่ายรูปบ่
เออกล้อง ถ่ายก็ได้ถ่ายวิดีโอ
ห่อหลายๆชั้น สีดำสีเตเลย
เออคั่วกินของกันนี่มันมีเฮ็ดข่าเฮ็ดตะเลือกันเราเอาเบิด แช่น้ำรส
อันนี้มัน
เพราะว่ามันสุกเราเฮ็ดหั่น
เด้อสั่น
ไปแล้วเด้อไม่เห็นหัวห่วงกล้องก็ได้บลา <laughs> บายบาย ไปไปไป